ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอุ้ยช่วงนี้ต้องแบบว่าคาสแมสนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่ง เปลี่ยนจมูกมาเนาะจากคลิปที่ได้ดูกันนะคะ วันนี้บิวไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองหรอกนะ เพราะบิวจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นบ้างเป็นคนชอบสารแนเรื่องคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ ก็ในเรื่องของความสวยความงามขอถอนนิดนึงนะพูดยังไม่ค่อยชัดในเรื่องของความสวยความงามหลายๆคนจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นหรือเปล่าที่ทำนะคะบิวจะบอกเลยว่าจริง ๆไม่ใช่ ผู้ชายเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็รู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้บิวมีอีกหนึ่งแขกรับเชิญที่บอกว่าเป็นผู้ชายที่อายุยังไม่เยอะเลยแต่รู้จักดูแลตัวเองแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาดีกว่าว่า อะไรยังไงทำให้เขารู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อฟาร์มนะครับมาจากเชียงรายครับเรียน
มาดุ่มเจียงไฮ้เจ้า
ครับ ปัจจุบันก็เรียนอยู่ที่มอแม่ฟ้าหลวงครับ
อู้กำเมืองได้กะ
ไม่ได้ครับเป็นคนโคราชครับ
<laughs> เป็นคนโคราชแต่อยู่เฮ้ยอยู่เชียงรายนานหรือยัง
คนโคราชแต่ไปเรียนที่เชียงรายครับ เพิ่งไปเรียนได้5 เดือนครับปีหนึ่งครับ
อ๋อ ยังอู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ใช่ไหมไม่เป็นไรกันพูดภาษากลางนี่แหละ
ใช่ครับ
น้องปาล์มสัมภาษณ์นิดนึงว่าทำไมถึงเลือกที่จะทำจมูก
คือผมมีปัญหาเรื่องจมูกครับคือจมูกมันไม่เป็นแกน
อืม
ไม่สวยครับมันแล้วมันไม่โด่งอะครับ
หูดังเปิงนั้น
แมนครับแมน
มันบอ หูดังเปิงภาษาอีสานหูดังเปิงหูดังแมบ
<laughs> มันแมบ
หูดังแมบเอ้ยประมาณดังแมบ
ดังแมบ
หูดังเปิง
แมนครับ
ก็เลยมาเฮ็ดดัง
แมนครับ
อันนี้น้องปาล์มหลังจากทำเสร็จแล้วรู้สึกปวดรู้สึกเจ็บรู้สึกทรมานอะไรอย่างงี้บ้างไหม
คือตอนทำมันไม่เจ็บนะครับแต่พอหลังทำมันจะมีปวดนิดๆใช่ครับ
อ่า แล้วตอนทำรู้สึกแบบทรมานอะไรบ้างไหมแล้วมือพี่หมอนกที่เขาบอกว่ามือเบาเนี่ยจริงหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับ ยอมรับเลยครับว่าหมอพี่หมอนกมือเบาจริงครับ
อ่าอ่า อ่ามือเบาเนาะแล้วก็ถามนิดนึงว่าทำไมถึงมาเลือกทำที่คลินิกสมชาย
ใช่ครับ คือผมดูรีวิวจากของโซเชียลของพี่บิวตี้ครับ
ค่ะ
ก็เลยเห็นว่าพี่หมอนกอะครับทำสวยก็เลยตัดสินใจมาให้พี่มาจองคิวที่
อืม ค่ะ
พี่บิวตี้ครับแล้วก็
อืม
ทำที่พี่หมอนกครับ
เออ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 แล้วเราได้เห็นรีวิวของใครเป็นไอดอลบ้างที่แบบเห็นแล้วอุ้ย เห็นแล้วอยากทำเลยอย่างเงี้ย
ไอดอลพี่อุ่นครับพี่อุ่น KPN ใช่ครับ
พี่อุ่น KPN ใช่ไหม หญิงอุ่นอุ้ยเฮ้ย
<laughs>
โอ้ยน้องปากบอกอุ่นเป็นไอดอลพูดผิดพูดผิดคือศัพท์กระเทยอ่ะจะเรียกผู้ชายว่าหญิงอะไรเงี้ยเรียกสามีก็เรียกแบบนางอะไรอย่างเงี้ยหญิงอุ่นอะไรเงี้ยก็แบบกุบกีบอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้มีอะไรนะน้องแมน <laughs> ปาล์มก็แมนเนาะ
แมนครับ
เนี่ยอย่างบิวเนี่ยเรียกน้องปาล์มก็เรียกหญิงปาล์มอะไรเงี้ย โอเควันนี้บ๊ายบายว่า
ครับสวัสดีครับ
โอเคจ้านี่มันจมูกบวมเหมือนกัน อันนี้2 วัน
อันนี้
อันนี้วันแรกนะคะ
หนึ่งชั่วโมงครับ
แล้วก็แนะนำนิดนึงว่าคนที่ทำจมูกเสร็จไปเนี่ยให้นั่งนอน3 วัน
ครับ
นะคะ อย่านอนในที่ราบไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะช้ำแล้วก็บวมหนัก นี่ของบิวแก้กอเทคยังบวมไม่ค่อยหนักนะ ถ้าไปที่อื่นอาจจะบวมหนักมากกว่านี้ วันนี้ไปแล้ว